เราเราเราจะเอาไปไปให้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์พ่อ
กล้าทานไหม พ่อที่ไหนครับ
ดูบ้านครับ
ไหนพี่แอนฟิวพี่แอนฟิวจะไปเซอร์ไพรส์ใครนะ
เซอร์ไพรส์พ่อ
โอ้ยมันเป็นขนมอะไรเนี่ย ฮะ
ขนมแค่นี้ไง
หันหน้ามาดูก่อน โอ้โห คุณพ่อจะดีใจไหมนะ
พ่อดีใจด้วย
จะดีใจไหม
ดีใจ
คงดีใจมากๆเลยใช่ไหมคะ ไปกันดีกว่านะอะไรครับ อะไรครับ
แค่นี้
จะไปไหน
จะเอาจะเอาไป ให้คุณพ่อ
อ๋อครับ คุณพ่อคงดีใจใช่ไหมคะ
ครับ